สวัสดีกันด้วยนะผมว่าผมโพลิซอสนั่นเองนะผมก็ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Slither.io นะผม วันนี้เราก็จะติดหนึ่งในอันดับ10ให้ได้นะผม ขอแค่ อยู่ที่อันดับ10ก็พอนะผมเราก็จะจบคลิปกัน นะผมแต่ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเพิ่งจบโอ้ยเหี้ย เกมหลุดชิบกาย นี่ครับผมขอตั้ง ไว้ก่อนก็โทรศัพท์เครื่องนี้นะผมก็ได้กลับมาคืนหาผมแล้วนะผม เป็นอะไรที่อีพิกมาก เพราะว่าไอ้เครื่องเนี้ย มันอยู่กับพี่ผมครับผม พี่ผมเอาไป นี่ผม เราก็ได้กลับมาวันนี้นะ วันนี้จะไม่เล่นแบบออนไลน์ผมเพราะ Wi-Fi ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมถึงเต็มตอนนี้ก็ยังแหลกๆอยู่เหมือนเดิมนะ เรามาตั้งชื่อกันก่อนเลย มาดูกันครับผมว่าเราจะหัวร้อนหรือไม่นะผมบอกเลยว่าระดับนี้ผมไม่ร้อนนะผม เอาเลยดีกว่า เอา ชิบหายกูยิ่งไม่เก่งอังกฤษด้วย จะเขียนในโลกแต่กูเขียนไม่เป็น อันนี้ดีกว่า ควย ควยควย ควย ควายลาควายลาควายลาคล้ายๆควายลายครับผมแต่เป็นควายลา เนี่ยผมเราต้องติดหนึ่งนั่นแหละอย่างน้อยก็เป็นอันดับที่10ก็ยังดีครับผมนี่เราได้แดกแล้วครับผมไอ้เจ้าสเต็ปเป็นไงล่ะกูจัดไก่ จัดเกจัดเกครับผมเกิดมาเพิ่งได้ครับผมเกิดมาเพิ่งได้ครับผมโอ้ จัดเกเป็นไงล่ะกูอะคิดจะแดกกู คิดจะแดกกูเหรอคิดจะแดกกูเหรอไม่แน่ครับผมไม่แน่ไม่แน่ครับผมไม่แน่ไม่แน่ครับผมไม่แน่สุด เกือบหัวร้อนแล้วไงกูอุ้ยเหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย เรานี้ประเทศไทยครับผมแล้วก็เลยเอาลงธงชาติไทยไปทำไมธงชาติไทยมันขาวก่อนแล้วค่อยน้ำเงินกูยังไม่อยากเล่น speed ครับผม ยังไม่อยากเล่น speed ครับผมจังหวะนี้ผมมันขดตัวเลย มันขดตัวอยู่ครับผมมันโคตรเหยียดเก๋เหยียดเก๋ จังหวะนี้ครับผมไม่ใครสู้ผมได้ครับผมตัวยาวผมแต่ตัวไม่ใหญ่ไอ้เหี้ย ตัวยาวแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผมจังหวะนี้ครับผม มันจะได้แดกใครเนาะได้แดกใครเนาะ ไม่ก็อุ้ยแม่งวิ่งเร็วมาเลย กลัวกูจะซี่มึงจะวนทำเหี้ยอะไร วนทำเหี้ยอะไรล่ะวนทำเหี้ยอะไรล่ะมึงมาหากูดิแน่จริงอ่ะ มึงมาหากูดิเย้ เยอะเยอะเยอะ เยอะนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เป็นไงผมสเต็ปเทพครับผม สเต็ปเทพระดับนี้เราไม่หวั่นว่าหัวร้อนนะผม อุ้ยเชี่ยวแม่งนี่เกือบชนกูแล้วสัตว์ อย่ามาชนกูเข้าใจไหม ไอ้หนูเออมาชนกูได้แต่กูห้ามชนมึง ง่ายๆไอ้มึง ยังไงก็ห้ามแดกกูเข้าใจปะ เฮ้ยตัวเล็กมึงอ่ะมาสู้กูหน่อยไหม กูนี่ยาวมาเลย โอ้ my god นี้เราก็เล่นกับบอทนะผมเราไม่เล่นกับคนจริงๆนะผมเพราะว่า โอ้โหที่กูโอเคเดี๋ยว ถ้าเราเล่นกับคนจริงๆเนี่ยใช้ Wi-Fi มันจะแหลกครับผม ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย จังหวะนี้ผมไม่มีคำว่าร้อนครับผมไม่มีคำว่าร้อนณจุดนี้ ผมนี่อึ้งไปเลย สูงสุดผมเท่านี้ครับผมสูงสุด เท่าไหร่วะเนี่ย1,000อุ้ยเหี้ยแม่งดิ ไออันดับที่10มัน1,001ครับผม โอ้ยอย่าเพิ่งดูลำดับ ดูนี่ก่อนสังเกตนี้ก่อน งั้นกูตายแน่เฮีย ต้องเก็บสกอร์ไว้ครับผม อะไรน่ะ มันหมื่นนะผมเมื่อแต่พันในห่าน ไอ้มึงเลื้อยๆอยู่เนี่ยไอ้เมืองจีนไอ้222มึง โดนกูแดกซะดีๆสัตว์ ไอ้โง่ไปละไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้นั่นน่ะไอ้โบบานานา บายนานา บายนานาบายนานาพ่อมึงดิ มาสู้กูขออภัยกับคำหยาบด้วยนะผม อภัยกับคำหยาบอะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรเจ็บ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 ดืบดืบดืบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ กูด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 ูนี่ไม่ได้แดกกูหรอกกูให้มึงแดกไป กูกดไปแดกก่อนกดไปแดกก่อน โอเคโอเคโอเค โอ้ยเยอะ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 เอา โฆษณาขึ้น แม่มึง เอ้ยเมื่อกี้มันผมไม่ได้รอนนะผมที่จริงชื่อมัน ชื่อไม่เป็นมงคลนะผม ชื่อมันต้อง เป็นมงคลก่อนนะผม มง คง คอโอ มงคลมงคลมงคล เขียนมั่วครับผมนี่ผมเราจะเป็นมงคลนะผมเมื่อกี้ไม่ได้หลอนนะ เฮ้ย มึงเสียสละบ้างดิ ฮานี่อันดับที่อะไรวะ ไม่ได้อยู่อันดับที่สูงๆอยู่กว่า จับจับจะดับจับจับจะดับจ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 ับเป็นไงไรสัตว์ สู้ไม่ได้หรอกไปติดป้ายมึงยังไงก็สู้กูไม่ได้มึงมาหากูดิ มึงมาชนกูดิ ขอร้องละนายหนูนายหนูอุ้ย ไอ้ห่าเอ้ย สรุปผมไม่ร้อนครับผมจริงๆนะผมเมื่อกี้มันไม่ได้เป็นอะไรร้อนเมื่อกี้มือผมลื่นนะผมเอาใหม่ครับ มือลื่นมือลื่นนี่เมื่อกี้ครับผมมือลื่นมือลื่น งู โอ้ยังโหดยังโหดยังโหดไอ้ยมึงอย่าแดกของกูดิสัตว์แม่งดีแม่งดีแม่งดี เกิดมาก็เป็นมงคล อะไรบอส บอสมานี่ดิบอส ไอ้บอสไอ้บอส ไอ้บอสสิมันเราเลยเราเป็นพวกนายเพื่อน เป็นพวกนายวะ เป็นพวกนายวะเพื่อนเลย เฮ้ยอะไรนะ อีทมี ได้กูจะ เกือบแล้วไงมึงอะเกือบแล้วไงมึงอะ เกือบแล้วไงมึงอะ กูยาวนะเฮ้ย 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 โอ้เกือบตายแล้วกู เฮ้ยอะไรน่ะ ตัวห่าอะไรวะน่ะ ยังไม่ได้อ่านชื่อ เอ้ยเร็วเร็วไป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 พี่น้องครับเร็วไปครับเร็วเร็วไปพี่น้องครับ เร็วไปครับผมหยุดครับผมหยุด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  บางครั้งความเร็วมันก็ทำให้เรานี้นะผม โอเคครับผมวันนี้ก็ได้หัวร้อนไปที่เรียบร้อยนะผม โอเคผมยังไงก็ขออนุญาตไปลบเกมเหี้ยนี่ออกก่อนนะผม ยังไงถ้าไม่ลบแค่กูเล่นแล้วมันต่อนะผมก็จะเล่นให้ดูอีกนะครับ แต่คราวหน้ารับรองครับผมไม่ร้อนนะผม โอเคผมใครชอบคลิปนี้ลืมที่กดไลค์นะผมนะกด subscribe ผมด้วยสวัสดีผมต้องขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ เมื่อกี้มือมันลื่นจริงครับผมสาบานครับผมสาบานต่อ แท็บเล็ตสาบานต่อกระดาษเลยครับผมโอเคครับผมบ๊ายบาย